พรรคเพื่อไทยจากจังหวัดเชียงรายครับ มีสไลด์อยู่ 2-3 ชิ้นนะครับได้ขออนุญาตท่านประธานไปแล้ว สิ่งแรกที่อยากจะขอใช้โอกาสนี้ฮะท่านประธานครับ ผมอยากจะ ไว้อาลัย อยากจะแสดงความรู้สึกณวันนี้ครับตัวเลขติดเชื้อ ประเทศไทย1 ล้านคนแล้วครับ และเสียชีวิตไป 8,000 ซึ่งถือว่าไม่น้อยเป็นอันดับ 34 ของโลกและที่มันน่าตกใจก็คือว่าเรื่องราวเหล่านี้ครับเราในฐานะสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรโดยเฉพาะพรรคร่วมฝ่ายค้านนะครับหลายท่านได้เคยตักเตือนได้เคยพูดจาในสภานี้ตั้งแต่เมื่อปี 2562 ช่วงที่เริ่มมีอู่ฮั่นใหม่ๆ แต่ท่านประธานครับทุกวันนี้ยิ่งแก้ปัญหายิ่งเหมือนกับกิ้งกือตกท่อครับ ผมเรียนปัญหาว่าขณะนี้เนี่ยครับที่เป็นปัญหาหนักที่สุดก็คือผู้บริหารสูงสุดของประเทศ ท่านนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ท่านรองนายกรัฐมนตรีอนุทินชาญวีรกุล ท่านไม่ได้อยู่ในครม.เดียวกันเหรอครับทำไมพูดกันคนละภาษา ATK ก็เดี๋ยวก็บอกว่าต้องประมูล trading อีกอันหนึ่งก็บอกว่าต้องเอา WHO เรียนให้ท่านพลเอกประยุทธ์นะครับว่า WHO เนี่ยเครื่อง ATK test นี่นะครับเขาไม่ได้อยู่ในการควบคุมของ WTO ครับ ทีมที่ปรึกษาท่านอาจารย์หมอทั้งหลายเนี่ยไปอยู่ที่ไหนครับ เดี๋ยวนี้กลายเป็นว่ามันทะเลาะเบาะแว้งกันไปหมด ผมใช้เวลาสั้นๆนี้ขออนุญาตเรียนท่านประธานว่าอีกหลายประเด็นเชื่อว่าสมาชิกของเราเนี่ยคงจะได้แสดงความคิดเห็นแต่ผมขอสะท้อนว่า ทุกวันนี้ครับ เช้ามาเนี่ยผมไม่เหมือนท่าน นายกประยุทธ์นะครับ เรานี่คอยเงี่ยหูฟังว่านอกจากญาติพี่น้องเราคนไหนจะติดเชื้อญาติพี่น้องเราคนไหนที่จะต้องเสียชีวิต ลูกหลานอายุ7 เดือนอายุขวบหนึ่ง ติดเชื้อครับ บางคนพ่อกำลังตายแม่กำลังป่วย บางคนลูกเนี่ยไม่รู้จะไปอยู่กับใคร และพวกเราสสอย่างที่ทราบกันนะครับว่าเราต้องช่วยเหลือ เอาเชื้อทั้งหลายที่ครม.ชุดนี้ฮะมีรัฐมนตรีท่านหนึ่งบอกว่าเอาไปกระจายให้ชนบทบ้างเดี๋ยวนี้เป็นไปอย่างที่ท่านต้องการแล้วครับ ทุกจังหวัดทุกหมู่บ้านทุกตำบลมีคนติดเชื้อเต็มไปหมดครับ สิ่งที่ผมจะใช้โอกาสสั้นๆนี้เรียนท่านประธานก็คือว่าขณะนี้เป็นที่ทราบกันดีนะครับว่าแรงงานต่างด้าวเป็นปัญหา และคนที่ทำให้เกิดปัญหาก็คือ ส่วนราชการที่มนุษย์มีสีทั้งหลายเนี่ยครับไม่ว่าจะเป็นสีเขียวสีกากีทั้งหลายท่านประธานครับตอนนี้เนี่ยประเทศเพื่อนบ้านเรามีคนติดเชื้อเป็นครึ่งประเทศสายพันธุ์เดลต้าที่เข้ามาก็เพราะท่านนะครับรัฐบาลเนี่ยครับ พรมแดนจีนกับพม่า มีประมาณสัก500กิโลเดี๋ยวนี้เขาซีลนะครับไม่ให้คนเข้าครับ เห็นแล้วอิจฉาแทนคนพี่น้องคนจีน ประเทศนิวซีแลนด์นะครับติดเชื้อแค่ 2-3 คนเขาปิดเมืองล็อกดาวน์ครับแต่ล็อกดาวน์เขาก็มีค่าชดเชยมีเงินช่วยเหลือครับ แต่ประเทศไทยเราล็อกดาวน์เนี่ยมันเหมือนโดนน็อกเอาท์นะครับตายทั้งประเทศครับท่านประธานครับผมขออนุญาตใช้เวลาสั้นๆตัวนี้ครับมันมีเรื่องที่ หมอไทยเก่งมากนะครับ บอกว่าฉีดวัคซีนนี้ต้องไขว้กันทำให้ภูมิคุ้มกันขึ้น เราเอาของจริงดีกว่าครับคนนี้ครับคุณสมินาธาน เป็นนักวิชาการผู้เชี่ยวชาญของ WHO ครับ เขาบอกว่าผลพิสูจน์ของการฉีดไข้ยังไม่เคยมีปรากฏในโลกนี้นะครับ แต่ท่านประธานครับเมื่อการประชุมของ กระทรวงสาธารณสุขโดยผ่านซูมเมื่อวันที่6สิงหาที่ผ่านมาเนี่ยครับมีการแนะนำบอกว่าจะต้องเอาซีโนแวค เข้ามาแล้วเนี่ยครับอย่างน้อยๆมันเร็วเอาอย่างอื่นมามันช้ายังไม่มา ใครพูดผิดพูดถูกยังไงผมไม่ว่านะครับแล้วมันก็ขัดแย้งกันเองระหว่างนายกกับรองนายกครับ สถาบันวัคซีน ว่าไปแล้วเนี่ยเคยมาชี้แจงในกรรมาธิการหลายครั้งนะครับแต่ว่าไม่มีข้อมูลอะไรเลยสถาบันวัคซีนมีงบ22ล้านครับ ผมเคยพูดพรรคฝ่ายค้านสสเราเคยพูดหลายครั้งว่าต้องเตรียมพร้อมเรื่องนี้ตอนนี้วัคซีนประเทศไทยแย่มากครับ ผมเรียนท่านประธานว่าที่เชียงรายผมประชากร1.3 ล้านนะครับ เป้าหมายที่จะต้องฉีดให้ถึง 70% ก็ประมาณสัก 800,000 กว่ามีคนลงทะเบียนฉีด 500,000 ครับแต่ท่านประธานเชื่อไหมครับตอนนี้เชียงรายผมเนี่ยฉีดได้ไม่ถึง 200,000 ครับ มีข้อมูลออกมาอย่างชัดเจนก็คือว่าถ้าเป็นซีโนแวคตอนนี้เนี่ยครับจ้างเขาก็ไม่ฉีดครับ ทุกวันนี้ที่บางซื่อครับท่านครับ คนที่มาฉีดบางซื่อเนี่ยเป็นคนต่างจังหวัดที่เขาต้องการมาฉีดไฟเซอร์มาฉีด ซีโนฟาร์ม มาฉีดยี่ห้ออื่นซึ่งไม่ใช่ซีโนแวคมาฉีดแอสตราเซเนกา ท่านประธานครับมีการประชุมกันแล้วก็บอกว่าจะต้องเอาอีก20ล้านหรือว่าเอาไอ้20ล้านโดสกับหรือ12ล้านโดสนี่นะครับไปซื้อซีโนแวคเพราะมันซื้อได้เร็ว แล้วมันเอามาฉีดได้แต่ท่านประธานครับตอนนี้เนี่ยท่านไปบังคับให้ใครฉีดซีโนแวคเข็มแรกเขาไม่ฉีดกันครับท่านต้องใช้เงินอีกพันกว่าล้านหมื่นกว่าล้านเนี่ย มันสูญหายแน่ๆครับท่านสั่งซีโนแวคมาก็เหลือครับ กราฟตัวนี้ผมเรียนท่านประธานนะครับเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเนี่ยครับ high สูงสุดครับประเทศไทยเนี่ยมีคนติดเชื้อ 2.76 ต่อประชากรนะครับ สูงที่สุดในโลกครับ เรามี70กว่าล้านแต่สูงขนาดนี้เนี่ยผมว่าไปไม่ได้แล้วครับขออนุญาตท่านประธานไปเร็วๆก็คือขณะนี้เนี่ยครับท่านบอกว่าต้องฉีด2เข็มต้องฉีดบูธเอาไฟเซอร์มาก็เอาไปอมไม่ใช่เอาไปฉีด ที่อยากเรียนท่านประธานก็คือว่างบประมาณทั้งหมดเนี่ยครับไม่มีใครที่อยากจะ ให้มันสูญเสียให้มันเสียหายเอาเฉพาะเรื่องวัคซีนอย่างเดียวเนี่ยครับตอนนี้เนี่ยเราทวงถามมาหลายครั้งไปถึงไหนจะทำยังไงท่านขืนสั่งซีโนแวคเข้ามานะครับซีโนแวคฉีดแล้วไปไหนก็ไม่ได้ใครก็ไม่รับรองประเทศมาเลเซียข้างบ้านเราเนี่ยครับเขาจะยกเลิกซีโนแวคแล้วพวกเราเองก็ยังหลับหูหลับตาท่านประธานครับท้ายสุดครับ ผมเอาคำพูดของลุงต่อยครับ รู้จักดีนะครับ สัปเหร่ออัจฉริยะไม่เคยได้ฉีดเผาศพวันหนึ่ง 4-5 ศพ ผมอยากถามพี่น้องประชาชนว่าในระหว่างลุงต๋อยกับลุงตู่เนี่ยครับเราเอามาโหวตกันไหมครับว่าพี่น้องประชาชนคนไทยเนี่ยจะชอบใครจะฟังความคิดของใคร ผมไม่ได้จะมาดูถูกเหยียบหยามตำแหน่งนายกรัฐมนตรีนะครับแต่ทุกวันนี้เนี่ยพี่น้องประชาชนเนี่ยถามหาลุงตู่สาเหตุเพราะอะไรครับท่านประธานครับรูปนี้ขอให้แช่ไว้นานๆหน่อยครับ เขาบอกว่าวัคซีนในเมืองไทยเนี่ยมีขาใหญ่เอาไปแบ่งกันครับ ATK ก็เอาไปแบ่งกันครับฉีดวัคซีนท่านประธานครับผมชอบรูปนี้มากมันสื่อให้เห็นนะครับว่าฉีดวัคซีนทะลุแขนแล้วเอาตังทอนออกมาข้างหลังเป็นอย่างนี้แหละครับจะกินอยู่กับ ความตายของพี่น้องประชาชนเหรอครับ ท่านนอนหลับได้ยังไงครับท่านไม่รู้ไม่เห็นได้ยังไงครับขออนุญาตท่านประธานว่าผมอาจจะเลยเถิดไปเกี่ยวกับเรื่องวาระหนึ่งบ้างนะครับแต่ว่าในสุดท้ายก็คือผมอภิปรายครั้งนี้เพื่อที่จะปรับลด 3% แต่ว่าไม่ต้องการปรับลดจริงๆแต่ถามว่างบวัคซีนงบ ATK มันอยู่ในกระทรวงสาธารณสุขไหมท่านกรรมาธิการกรุณาชี้แจงด้วยครับขอบพระคุณครับ